ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ก็ เจอกันอีกเช่นเคยครับก็ คือเก่าแหละครับมาวนเอานกเขาชวาครับ นี่นะครับ
ถ้าบ่ได้มื้อนี้ก็เช้า
ขันบ่ได้มื้อนี้ก็เซาซั่นว่าอาจารย์ใหญ่ว่าก็มาวนเบิ่งอีกแล้วครับมาเพราะว่ามัน มาหลายรอบแล้วเนาะครับเนาะก็ มารอบใดก็มีแต่พลาดมีแต่บ่ได้เอามาวนเบิ่งรอบนี้ก็
มันคนละตัว
ขันบ่ได้บัดนี้ก็ บ่มาเอาแล้วครับแต่ว่าอาจารย์ใหญ่เขาก็วนหลายรอบแล้ว นกสิอยู่เฮียน เขตนี้นะครับ
บ่แม่นซุ้มนี่มันคนละตัว
นกคนละโซนครับเพราะว่า
คนพันอยู่คน
ตัวนี้ ที่อยู่ทางพุ่น
พันอยู่คน
สิเป็นตัวนี้ตัวขันอยู่นี่เด้
นี่ละ
นี่ครับ อยู่ทางหลังคาเฮียนหลังไหนบุ่นน่ะ นี่ครับ เสียงขันอยู่นี่ละ
นี่ละ
เอาได้บ่ได้ก็เดี๋ยว ก็อ่ะสวัสดีอาจารย์ใหญ่ครับผมมาเนี่ย
สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยฮะ
เป็นไหนคุณพ่อ เป็นไหนมื่อเนี่ยคือว่าวนเอาหลายรอบแล้วมันเป็นยังไง
ต่อตั้งแต่6 โมงเช้าพุ่นน่ะ
ไปเอานกตัวมาใส่อีก
นกต่อก็อยู่นี่ละนกฝึก
เต้
ไปต่อมันบ่ขันใจให้ขาดซะ
<laughs> โอ้คือโหดร้ายแท้มื่อเนี่ย
โหดละ ไปบอกมันบ่ขัน <laughs> มาเนี่ยเอาตัวที่สองขึ้นใช่อีกแล้วนั่นบ่ขันอีกสงสัยจะได้ขาอีก บ่ผ่าน
บ่พันคือบ่เลี้ยงทน
บ่เลี้ยง
ใจให้แล้ว
มันต้องให้มันขันต่อยๆใจจะค้ำสองค้ำก็ยังดีนี่บ่ขันเลย
บ่ปากบ่หยังเลย
คือบ่ปากว่าหยังคือบ่ผ่าน คือใส่ก้านกล้วยอย่างเดียว
สิไปใส่บัดเนี่ยขึ้นว่า
ปล่อยให้มันไปเป็นพ่อพันธุ์กับว่าได้
เฮาสิไปใส่บัดเนี่ย
นี่เห็นหวังใส่แล้วเดี๋ยวสิพาไปเ
เด้ ไปสั่นยางน้ำเลย
ดี๋ยวสิพาไป
เอากันไกลไปครับแซมพะเนียดกันเฮาว่ากันไปถือไป เอายางน้ำไป
คิดว่าไม่ผิดหวัง
คิดว่า
ว่าจะนกต่อเจ้าสิสู่มันไล่บ่ครับ
มี เพื่อนน่ะเอาสู่บ่ได้กันสิได้ ใส่กันกับการกล้วยเลยสั่น ไปครับเดี๋ยวเฮาตามคุณพ่อไปครับมันจะเป็นยังไงบัดเนี่ยรอลุ้นรอติดตามเบิ่งไปนำกันครับ ครับผมก็ ขึ้นต้นมะขามแซมต้นมะขามครับผม อาศัยว่าคุณพ่อว่ามัน ห่วงหลังคาเฮียนหลังนี้ว่าซั่นแล้วว่า แต่บ่รู้ว่ามันสิเห็นบ่ครับเพราะว่าต้นมะขามมันก็นี่ครับใช้ สูงสุดได้กันงาเนี่ย ถ้าจับหลังคาตรงหันนี่น่าจะบ่เห็นครับแต่ว่าท่าน ขับวินมาจับตรงนี้นี่ก็สิได้ลุ้นอยู่ แต่ว่านกตัวนั้นอยู่แถวนี้แหละครับอ้าวบ่รู้ว่ามัน
มันก็อยู่หม่องนี้ละ
มองมันคักๆแล้วพะนะแล้วว่า
งั้นมันก็แท้เลยละ
ขันใส่ถือต้นก็นี่นะครับขันมันเข้ามาต้นนี้ก็ได้ลุ้นอยู่แล้วเฮา คิดว่าได้ลุ้นเลยแหละครับ
งั้นมันอยู่นี่
เฮียนมันอยู่นี่ว่าซั่น นี่ครับใส่ต้นมะขาม สาวขึ้น3ท่อนครับ
ไข่รุ่นนี้พร้อมเนาะออกลูกออกเต้ารุ่นนี้พร้อม
มันเคยเห็ดหังอยู่นี่พร้อมมาสั่น ใส่ของคุณพ่อใส่ต้นใด
นี่
<laughs>
ต้นมะยมน่ะ
ฝึกต้นนี้เดี๋ยวนกฝึกอะ
นี่ นี่ นั่น อูโยอยู่นั่น
<laughs> อ๋อใส่นี่ นี่ครับอูยุนี่ต้นมะยมนี่
นะ
บ่เข้าติหรือยังไง
มันบ่ขันยังวะ
บ่นกป่าบ่เข้าเลยติ
มันบ่เข้าแล้วนกต่อบ่ขันน่ะ <laughs> คันนกต่อขันมันได้แต่มันเศร้านี่ดิเดี๋ยวนี้
เด้ มันหาวคักปานไหนติเดี๋ยวนี้
มันก็มาจับอยู่นี่ แล้วก็มาจับอยู่ต้นนี้
นกป่าน่ะนะ
เออแล้วก็มาจับอยู่สายไฟนี่
เสียงไง
เออ
พาเฮาบัดนี้ไปไส
ไป นี่นะ นี่เลย มาแค่ว่าแต่มันขัน
ว่าแต่มันขันว่าซั่นครับอ่ะเดี๋ยวก็รอลุ้นเบิ่ง
นี่มองมันหวงที่สุดคือตรงนี้
เด้
เนี่ยปลายเสานี้
เนี่ย
เออ เนี่ยมันหวงที่สุดเลยเนี่ยปลายเสา
อ๋อเอา
แล้วมันก็มาห้องแค่นกต่ออยู่นี่
เด้
เออนกต่อมันก็หดตุ้ยอยู่นี่แล้ว
มันบ่ตอบเนาะ
ว่าแล้ว
คันมันตอบมันก็จะได้เข้า
มันก็ได้ลุ้นเนาะ
อ่ะรอเบิ่งครับบัดนี้
มาต้นนี้แล้วก็จับอังคารนี้
เออรอเบิ่งมันสิขันบ่นกเขาบัดนี้มันก็ใส่หม่องต่างโพดละมื้อนี้ มาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับ
ที่เป็นอยากรู้บ้าง
ทั้งนกกระจอกนกเขาชวาอยู่ข้างกันครับผม ปั๊บเรียบร้อยครับ ถึกแล้วนี่เอา
ไป
ช็อตสวยๆครับ ได้ช็อตสวยๆแล้วครับผม นี่ครับมาวนเอาจนว่า นี่ครับกว่าจะได้ถือค้อนเรียบร้อยครับอ่ะ กับอาจารย์ใหญ่เฮาคุณพ่อจิมไปครับยังน้ำไปเอาอันนั้นก่อน ไปเอาผาก่อนไป เรียบร้อยครับ สวยงาม นี่ครับไกลเติบ อาจารย์ใหญ่เฮาไปเอาแนวใส่แล้วครับ นี่เรียบร้อย ได้ช็อตสวยๆครับผมมือนี่ ตามมาหลายมือครับ ใส่ถือมองกันเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยว รออาจารย์ใหญ่เฮามาเบิ่งครับบัดนี้ ก็ถือว่ามาแล้วล่ะครับผม นี่ครับช็อตสวยๆ เรียบร้อยครับผม
ที่แรกว่ามันเหยียบตั้งแต่ที่แรกเลย
นี่ครับ
ไอ้ก็ลงไปเหยียบไฟทั้งนั้น
ถือตัวว่าอาจารย์ไงครับ
เพราะว่ามันแมนเนี่ย เพราะว่ามันให้ไหม
ฮะ
เพราะว่ามันให้ไหม
ถือเถอะ
เออคิดว่าแมนเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งหน้ามันเดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งกับหูจักดอก
นี่ครับ
ถ้ามันเดี๋ยวเบิ่งหน้ามันหูจักอยู่
ก็พุ่นแล้วครับไล่มาแล้วก็ อยู่หลังคาแล้วก็โดดลงมาก็อ่ะ ถือตัว
ที่แรกว่ามันเหยียบจะอยู่หันดิที่แรก
ก็ถือว่าได้ รุ่นแล้วว่าหั่นน่ะเนาะ
เออ
รุ่นดีอยู่
เดี๋ยวมันจะนกกลับแล้วเนาะ
เพราะว่า เกือบแล้วครับส่วนคุณพ่อเอาลงแล้วที่แรกก็ใครอยู่มันมาก่อนก็ เวลาก็4 โมงกว่าครับ ส่วนนกสิมา แม่นสิ5 โมงครับ4 โมงเกือบ5 โมงนะครับตอนเนี้ย ก็เอาเดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งตัวตนครับบาดนี้สิเป็นจังไดแต่ว่ามัน
สิแม่นเป็นศูนย์บ่
แล้วล่ะเฮา ครับก็ พอแต่เขาหานกต่อแล้วคุณพ่อว่าเสียงบ่ทอนกต่อเล่นมา
เสียงหลุดนกต่อไหล
บัดตาขันมันตัวเดียวส่งเสียงใหญ่เนาะ
สงสังไง
บัดพอแต่เขามาเทียบกับนกต่อแล้ว
คนละอันเลย
คนละอันเลยคนละอย่างเลยครับ
<laughs>
กับ เจ้าใหญ่ก็ทำแต้มให้เฮาได้สำเร็จอีกแล้วคุณพ่อจิมก็ สิได้นกเลี้ยงอีกเบิ่งละ
เนียม จนมาลงทุน เอานกต่อมาต่อหอดสองตัวเนาะ
นกต่อ
ค่ากิน
นก
ตัวนี้ก็สิปล่อย
แสดงว่านกตัวนี้กินนกต่อไปแล้วเห็นไหมเนี่ย
เออกินไปแล้ว
กินนกต่อ เฮ็ดให้นกต่อคุณพ่อเสียหายไปแล้วตัวนึง ตัวนี้ก็สิปล่อยอีกเดี๋ยวบัดเนี่ย
ปล่อยแล้วเนาะได้ตัวนี้แล้วก็ปล่อยตัวนั้นเลย
เอาเบิ่งหน้าตาใกล้ๆเบิ่งมันเป็นจังไดบัดเนี่ย คือจังได้อันยากคักแท้ นี่ติ
เราขันคักอีหลีดิขันตั้งแต่2 โมงเช้าจนว่าฮอด บ่าย 3 โมงแลง
เนี่ย
เออ
มันมาอันขัดจังหวะช่วงนึงครับเมื่อกี้ไอ้เพิ่นจุดพลุ
มันจุดพลุละ
กับประทัดเพราะว่าเพิ่นมีเหตุการณ์ที่ สูญเสียนะครับเนาะเป็นเหตุการณ์สูญเสียนะครับก็ เสียงพลุดังนะครับบัดนี้มันก็เลยไปทางไหนก็บ่รู้ละนกนะ บัดนี้กลับมาใหม่ กลับมารอบนี้กลับมาไล่เขาครับที่แรกไล่คูเขาอยู่เทิงหลังคาบัดนี้ ศพจังมาบินมาเจอนกเขาพอดีครับก็อ่ะเรียบร้อยเลยเพราะว่ามันเป็นถิ่นมันคักๆเนาะหมองเนี่ย
ถิ่นเราคักๆเนาะบ้านเราคักๆเนาะอยู่นี่ บ้านเราคักๆเห็นเราเนาะอยู่เนี่ย นกตัวนี้ปีกายนี่บ่มีเด้
เด้
หัวเขาเห็นมาปีนี้ นั่นเนาะ
ถือแท้แล้วเด้
แม่นแม่นโตมัน
แต่ว่าเสียงหลุดนกต่อหลายเติบบัดตอนมันตัวเดียวว่ามันเสียงใหญ่กว่านี้บัด
เดี๋ยวเบิ่งหน้ามันแม่นเพราะว่ามันไปจับอยู่หน้าบ้านได้เบิ่งประจำเนาะ
นั่นมา
มันลงหากินเขาก็ได้เดี๋ยวเบิ่งแหนมเบิ่งประจำเนาะ มันอยู่ใกล้ๆมันแหนมเห็น
บาดอัน พอแต่เขาเทียบกับนกต่อแล้วเสียงคนละอย่างเลยเนาะ
เสียงคนละนั่นมันเป็นเสียงกลาง
เป็นนกเสียงกลางไปเลยครับอันนี้
เสียงกลาง
ไปจับเบิ่ง นี่ครับ
ตัวของเสียง
เดี๋ยวจะฟัง นี่ครับ ไป มาแล้วครับผม
เป็นเด็กเที่ยวนก
ครับ
นกกับ
แม่นบ่คิดว่า
ว่ามันแม่น คิดว่ามันแม่นน่ะมึงลักษณะมันแล้ว เพราะว่ามันไปว่าอยู่ละเสาไฟมันเห็นอยู่ตลอดเนาะ มันแม่นน่ะ
นกเขาใหญ่บ่มันครับกับอาจารย์ใหญ่ช่วงนี้ครับนี่แหละมันเอานกน้อยไปก่อนละ อากาศร้อนครับผมตอนนกเขาใหญ่ลำบากเสียเหลือเกินตอนนี้ก็เลย พากันเปลี่ยนแนวมาเล่นนกเขาชวาก่อนเอาอย่ามือจะบังไหมเอามือออก
ไล่กับบอลเป็นเลย
นี่ครับลาย ลายคอบ่จอด ถ้าไม่ลายคอจอดหายากอีกเนาะ
บ่หายากอีกแล้วบ่ค่อยมี
อันนี้ก็ถือว่าลายธรรมดาทั่วไปปานใด แต่ว่าสีนกเป็นคือจังลายนกหน่อยเนาะเบิ่งจังหนึ่งอ่ะ
มันอย่างหนึ่งคือคล้ายๆกับนกหัวเขาใหญ่ แต่ว่าบ่แม่น เป็นนกสีแดง
มันแล้ว สุดยอดครับอาจารย์ใหญ่ยกโป้เยี่ยมให้ยักบานนะ
โอ้
เยี่ยมนี่ <laughs> อ่ะครับเอาใส่ไป
ผมว่าแม่นๆมันนั่นละ
นี่ครับ จัดแล้ว
บ่แม่นมันบ่กล้าเข้าหรอกมีตัวเดียวนี่ละคิดว่า
มันเป็นนกหัดหรือนกจังไหนเอามาใส่ตรงตัวเนี่ย
นกตัวนี้ เอามาจากพญเสา มันเขาคอกหัวเขาจับได้
โอ้ปล่อยสันเอา
เลยพญเสาเลยเอาให้ เลยมาเลี้ยงไว้ได้
ปล่อย
ประมาณ 3-4 เดือนนี้ละ ไปขึ้นกลับไปอยู่หม่องเก่าเจ้าเด้อ ไป
ไปแล้วครับ
ไป อยู่น้ำโมน้ำพวก
เรียบร้อยครับ คุณพ่อเสียนกบ้านไปตั้งสองตัว แล้วก็ได้ตัวนี้แทนอยู่แต่ว่านี่
ก็จะได้แล้ว ก็จะได้แล้วอ่ะ
เอาเนี้ยมาใส่ไงบ้าเนี่ย
มาเข้ามา
ก็เหมือนเดิมครับก็ทำการตัดปีกแล้วนกตัวเนี่ยต้องทนุถนอมไว้อย่างดีจังหน่อย เพราะว่ามัน เอายากซะเหลือเกินครับ กว่าสิได้ ตามสูตรของเขาแล้วครับตัดปีกไว้ขางละประมาณ 7-8 เซนครับตัดจากช่วงปลายมาหากลางปีก ครับผมก็ ทำการตัดปีกเรียบร้อยพิสูจน์บ้างจังไหนบัดเนี่ยคือเห็นดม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 อย่างดมอย่างมัน
ดมมึงปากมัน
เอ้าคือต้องดมเป็นจังไหน
ดมมึงเมื่อคำมันเหม็นกันเลี้ยงบ่ได้
เต้ เลี้ยง เป็นไหนกินน่ะ
ปกติ
กินนกอยู่
ปกติบ่เหม็น ฝาตีนขาว ฝาตีนบ่แดง ฝาตีนขาว
ขันตีนแดงก็เป็นอีกจังนึงเนาะ
ตีนแดงเลี้ยงไม่ได้ ถ้าฝาตีนขาวปากหอมเลี้ยงได้ ตุ่มมันนั่น ตุ่มมะลิ
ถ้าเป็นเล็บขาวขาแดงนี่ดีเลยเนาะ
ดี
โอ้
ถ้าเป็นเล็บขาวขาแดงนั่น เขาเอิ้นพญานก
เต้
ถ้ามันขาแดงคือขานกเขาใหญ่เขาเนี่ย
มา ก็
มันจะเป็นพญานก
โอ้
เขาเอิ้น
ก็ตามสูตรมันนะเนาะมันเป็นวางซะแล้วเถอะ
พญานก อันนี้ ตามสูตรมัน อันนี้ก็มีขาวก้อย มีขาวก้อย มีขาวก้อยน้อยๆ
นกเขาชวาก็ต้องเบิ่งคักปานนั้นติพ่อ
เบิ่งจนมาเลี้ยงได้พู้นแล้ว
ติ เอ้าเฮ็ดจังไดบัดนี้ปล่อยใส่กันตามสูตรที่คาดไว้ล่ะติ
แต่ว่าหลายบ่ถึง หลายตัวนี้บ่ได้
หลายบ่งาม
หลายตัวนี้บ่ได้หลายเสียโคงบ่มี
โอ้มันก็ดีตัวหนึงมันก็สิมีเบิดทุกอย่างก็เป็นไปบ่ได้แล้วนกอ่ะ
แต่ว่า แต่ว่าเรายังสีปากเราหนึ่งแม่น
เฮ็ดจังไดบัดนี้ก็คือ ใส่ไว้น้ำกัน
ใส่ไว้น้ำกันเนี่ยมันรอกันกินยาซะก่อน
โอ้ให้มันรอกันกินเงียโอ้นกคนละสีเลยเนาะเบิ่งเด้อ
เนาะ นกคนละสี
บ่งามครับนกสีบ่งามบ่คือตัวที่เราได้ก่อนครับนี่ตัว
ตัวใดก้อนนั่นมันเป็นสีนกบ้าน
ถือตัวบ่กาบัดเนี่ยสรุปเนี่ย
คิดว่าถือ
ถือแท้ๆมันวะ
คิดว่าถือ
มันบ่ได้ยินเสียงแต่เรื่องในตัวเนี่ย
เพราะว่า ก็จะว่าถือตัวนี้เนาะ
เออ
มันหายไปเลย
เตี้ย
มันหายไปเลย
โอ้
บ่ได้ยินอีกเลยเนาะ
แม่น ถือตัวแล้วล่ะอ่ะก็ถือว่า มาแล้วเนาะพอเนาะบัดเนี่ย ตามมาจากว่าจากเทียกันี่แหละครับไปพอจุดบัดนี้ก็ใส่ถือจุดก็เลย ได้
ตัวได้มือแรงนี่ก็คิดว่าถือตัวมัน เพราะว่าก็สิว่ากันมันเคยลงมาหากินเขาเลยไปจอบเบิ่ง
เอามา
มันเป็นนก เงาเงา
เอามา ก็ถือว่า
นกเงา
ได้รุ่นแล้วครับบัดนี้ก็รอเบิ่งว่ามันสิขันไว้ขันซ่าบัดเนี่ยหลังจากนั้น
แต่นกดอนนี่บ่เคยผิดหวังแค่ดอก
แม่นวะ
แม่นอยู่นกดอน นกว่าจะนกอยู่นี่
ได้อยู่ แถวเนี่ยครับ
เคยพอเคยขายได้ ให้ว่าเป็น10หลายกว่า10
มันเป็นต่อมันทอนกแถวเนี่ย
มันเป็นจอบบางทีเลี้ยงว่าพอเดือนก็ขายได้เป็น 400 500อยู่
โอ้ โอ้ขายอยู่สั่นหากัดล้อรุ่นแล้วครับสองตัวเนี่ยบัดเนี่ยก็ถือว่า คัดไว้แล้วละพูดถึงว่านะก็ล้อเบิ่งว่ามันสิขันไว้ขันซ่าอีกเที่ยนึงบัดเนี่ย
รอเบิ่งว่า จะขันไว้ขันซ่า
อ่ะก็คลิปนี้ก็สิจบเลยแล้วครับเพราะว่ากับมันแล้วทำแต้มได้แล้วมื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปได้เพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นี่แล้ว
เพื่อเป็นน้ำใจผู้เห็นคลิปนี้ครับจะได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องของมาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็มื้อนี้ก็พอจิมขอลาไปก่อนคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับผม